สบายดี สบายดีเด้อลูกหลานเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้นี่อย่าว่าซั่นว่าซี่ ยาย อย่าว่าซั่นว่าซี่แม่หมอนนะ มีเรื่องให้ฮ้ายได้มื้อนี้ได้ <laughs> มีแนวอีกเด้อลูกหลานเลย อย่าว่ากันเด้อ เฒ่าแล้ว 63 ปีแล้ว สิขออนุญาตเด้อ แม่หมอนขออนุญาต อนุญาตบาดคำ มีคนคนหนึ่ง เม้นเข้ามาในช่องอ้นใหญ่เด้อ เมื่อวานเนาะ อย่าคิดเด้อว่าแม่หมอนสิบ่เบิ่ง สิบ่อ่านคอมเมนต์นะ แต่ละคลิปนะ แม่หมอนสิอ่านหมด คลิปไผแม่หมอนก็สิอ่านหมด คลิปนางมนต์ก็เบิ่งแล้วก็ต้องอ่านคอมเมนต์ คลิปนางอ้นแม่หมอนเบิ่งก็อ่านคอมเมนต์ คลิปอ้นน้อย คลิปอ้นใหญ่ คลิปแม่น้อย แม่หมอนอ่านคอมเมนต์หมด สิไปเข้าช่องใดก็อย่า สิบ่มาด่าในช่องข่อยก็อย่า แต่ข่อยหากเห็น มีนางอันหนึ่งเข้ามาด่า พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเป็นอีหยังกับข่อย <laughs> บัดนี้ก็ อีอันนี้สิด่าคืนได้บัดนี้ เพิ่นด่าอีหมอนว่าซั่นเด้ เลี้ยงหลานอีหมอนสภาพแบบนี้แหละเพิ่นว่า เพิ่นเว้านิสัยนางอ้นน่ะก็คือกันกับอีมนเพิ่นว่า นิสัยคือกันกับอีมนเพิ่นว่า เพิ่นเว้านะ แล้วก็ละ เลี้ยงหลานอีหมอนสภาพแบบนี้แหละเพิ่นว่า ข่อยอยากถามเจ้า ชื่อโปรไฟล์เพิ่นหั่น เบนนี่เบนเด้อพี่น้อง ชื่อโปรไฟล์เพิ่นที่เม้นเข้ามาใส่แม่หมอนนะ เบนนี่เบน โปรไฟล์เพิ่น เพิ่นมาด่าข่อย
สิกินข้าววะเนี่ย
ด่าคนก่อน เว้าตอบคืนก่อน มันเว้าข่อยอี ข่อยก็ว่ามันอี เด้ออีเบน อีเบนนี่เบน กูก็สิเอิ้นมึงอีกลับคือกัน
นั่งตั้ง
เด้อ มึงเป็นแม่กูวะ หึ มึงมาเอิ้นกูอีหมอนน่ะ มึงเป็นแม่กูหรือมึงเป็นหยังกับกู ญาติโหโหติกากูบ่ หึ กูสิขอถามมึงเนาะ คำที่ว่าอีนี่มึงอย่ามาใส่กับกูเด้อ มึงใส่กับญาติโหโหติกามึง ใส่กับเชื้อมึงเด้อ กูสิบอก อีเบนนี่เบน นี่โปรไฟล์มันแนวนั้นเด้อพี่น้อง ลูกหลาน แม่หมอนสิบอกเด้อ กูบ่ได้เป็นหยังกับมึง กูบ่ได้จักมึง มึงบ่ได้เป็นแม่กู แล้วมึงบ่ได้เป็นเอื้อยกู มึงบ่ได้เป็นญาติกู มึงสิมาเอิ้นว่าอีหมอนน่ะ กูตอบมึงกลับเป็นมึงมีความรู้สึกแบบใดนี่ มีนางอันหนึ่งละเม่นตอบนะ นางอันหนึ่งนะ เอิ้นคนอื่นอีนะ ถ้าเขาตอบคืนมึงสิว่าแนวใด นี่ โอ้ย ขอบใจนางอะนะ จะแม่นลาวจบนิสัยลาว ลาวตอบให้คืน บัดนี้กูตอบมึงคืน มึงมีความรู้สึกแบบใด กูเอิ้นมึงอีนะ อีเบนนี่เบน กูเอิ้นตามโปรไฟล์ของมึงนะ กูอ่านอยู่หั่นน่ะนะ เนาะ มึงมักแบบนี้ มึงคำเว้าของมึงหยาบคาย มึงให้คนอื่น มึงอยู่ดีๆ บ่เป็น ทั้งๆ ที่กูบ่ได้เว้าให้ไผ กูถ่ายคลิปกับลูกกับหลานกูไปแต่ละมื้อนะ กูบ่ฮู้มึงเลย กูบ่จักมึงเลย เป็นหยังมึงจะออกปากมาเอิ้นกูอี ฮะ บ่ อายุมึงส่ำใด ฮอดบ่ 80 ปี 90 ปี อายุมึงหา มึงลื่นกูบ่ มึงจะเอิ้นกูอีนะ ถึงที่มึงลื่นกู มึงก็บ่เอิ้นกูอีนะ เพราะว่ากูบ่ฮู้จักมึง มึงบ่สุภาพใส่กู กูก็บ่สุภาพใส่มึงเด้อ กูฝากถึงมึงนะ เบนนี่เบนเด้อพี่น้อง โปรไฟล์มันเด้อ ช่องนางอ้น โธ่วะ มีคนมาเอิ้นอีอีกเนาะวะ เขียวผ้าเขียวโอน ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นว่าได้ มาซอยครอบครัว ครอบครัวนี่ว่าซั่น โอ้ย มึงบ่ต้องบอกดอก อันนั้นนะ จิตใจของเพิ่นอันนั้นนะ จิตใจของบุคคล เพิ่นอยากให้อยากซอย คันเพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นก็ให้ด้วยความเสน่หา บ่แม่นเพิ่นสิมาเว้านิสัยหยาบคายคือมึงนะ มึงอ่านเบิ่งแหน่ เขาเม่นนะ คอมเมนต์ดีๆ นะ มึงเอาแบบอย่างเพิ่นแหน่ แบบอย่างคอมเมนต์ดีๆ นะ มึงบ่อายบ่ มึงเม่นออกมาแบบนั้นนะ คนอื่นเพิ่นอ่านเพิ่นเห็นนะ มึงบ่อายบ่ ฮะ อีเบนนี่เบน กูบ่ฮู้ชื่อมึงดอก กูก็เอิ้นตามชื่อโปรไฟล์มึงเด้อ มึงบ่มียางอายเด้อเนาะ หน้ามึงน่ะเนาะ มึงให้คนอื่นมองมึงในแง่บ่ดีเนาะ เขาก็เว้าให้มึง บัดคนอื่นด่ามึงเด้ บัดเขาตอบมึงคืนเด้ มึงสิว่าได้ใด มึงมีความรู้สึกเจ็บอยู่บ่นี่ กูเว้าใส่มึงนี่ ฮะ มึงรู้สึกเจ็บอยู่บ่ กูบอกให้มึงคิดนะ มึงอย่าคิดนะ ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้นะ เขาบ่ได้ขอข้าวมึงกินนะ กูบ่ได้ขอข้าวมึงกินนะ กูบ่ได้ขอเงินมึงใช้นะ กูออกตลาดแต่ละมื้อนะ กูซื้อสู่ลูกหลานกูกินนะ มึงเดือดหยังล่ะ มึงคือมาเดือด มึงเป็นอีหยัง ฮะ มึงบ่ได้เป็นคน กูบ่ฮู้จักมึง กูก็บ่เห็นมึง มึงเป็นผี กูเว้ากับผีได้นี่ มึงเป็นผีได้นี่ กูเว้ากับวิญญาณมึงได้นี่ อีเบน อีเบนนี่ เบนนี่ มึงบ่มีโตตน เพราะว่ากูบ่เห็นมึง กูนี่ยังบ่ได้ตาย ยังมีโตตน มึงเห็นกูนี่ เพราะว่ากูบ่เห็นมึง มึงน่ะเป็นผีแล้ว กูสิบอกให้ซะ กูเว้านำผีเดี๋ยวนี้ ผีด่ากูอีหมอนนี่นะ แล้วก็อีหมอนก็ด่าผีเดี๋ยวนี้นะ แม่นบ่ล่ะ กูบ่เห็นมึง มึงบ่ได้เฮ็ดโตตนมาให้กูเห็น โปรไฟล์มึงก็บ่ได้เห็นหน้ามึง แค่มึงใส่ว่าเบนนี่เบน อยู่ในหั้นนะ มึงเขียนหัวข้อใส่ในหั้นนะ มึงบ่ได้เอาหน้ามึงออกเลย แสดงว่ามึงเป็นผี มึงบ่แม่นเป็นคน เข้าใจนะ กูสิบอกให้ ให้เข้าใจดีๆ อันนี้แหละค่ะว่า อยู่ดีบ่ดี อยู่บ่ชอบ ถืกล้อพญาอินทร์ออกมาด่าเนาะ ออกมาตอบโต้เนาะ เข้าใจดีนะ กินข้าวตัวเอง เฮือนตัวเองแท้ๆ เป็นหยังจะออกมาด่าเขาอี แล้วกูเป็นหยังกับมึง มึงบ่เอากูอีนี่ฮะ พ่อแม่กูยังบ่ได้เอิ้นกูอีนะ กูเกิดมานี่นะ มีแต่เอิ้นนางนั่นท้าวนี่ เพิ่นเอิ้นลูกนะ บ่เคยเอิ้นอีหมอน บ่เคยเอิ้นบักนั่น บ่เคย พ่อแม่กู เอื้อยน้องกูก็มีแต่ข่อยเจ้าเว้ากัน บ่เคยอี มึงเห็นบ่กูไปหาน้อง น้องชายกูอยู่พะลาน กูบ่เคยเอิ้นบักวันได๋ มีแต่เว้าข่อยเจ้าเอื้อยจั่งซั้นเอื้อยจั่งซี้ น้องกูก็ได้ ข่อยเจ้า เอื้อยน้องที่กูเว้ากัน บ่เคยเว้าอีนะ กูสิบอก คำนี้ให้ใส่กับเสื้อมึงเด้อ โคตรเหง้ามึงเด้อ คำนี้เด้อ คำอีนี่เด้อ คำที่อี คำที่มึงกูน่ะ ให้เว้ากับเสื้อมึงพี่น้องมึงซะ อย่ามาใส่กับกูนะ กูบ่มัก กูบ่มักคำหยาบคาย กูเว้ากับลูกมีแต่นางอ้นนางมน ข่อยเจ้า กูเว้ากับลูกกูก็ได้ กูบ่ได้เอิ้นอีมนอีอ้นจักเทื่อใด กูบ่ได้เอิ้นจักเทื่อ ท้าวเบิ้ล นางหล้า นางขิง เฮ็ดอันนั้นให้แม่เด้อ อันนี้ให้แม่เด้อหล่าเด้อลูกเด้อ กูบ่เคยเอิ้นลูก เอิ้นหลานอีบักจักเทื่อนะ เห็นบ่กูเป็นแนวนี้หั้นนะ กูบ่เคย นิสัยกูบ่เคยแต่ดึกดำบรรพ์ว่าซั่นซะ พ่อแม่กูก็บ่เคยว่าเอิ้นอีนั่นบักนี่กับลูก ขนาดพ่อแม่กูนะ มีแต่นางนั่นนางนี่ เจ้าข่อย สิบอกให้เด้อ มึงอย่ามานิสัยเสีย มึงเฮียนห้องใด ฮะ บ่ มึงเป็นอยู่บ่ มึงได้เฮียนอยู่บ่ มีครูบาอาจารย์สอนมึงอยู่บ่ ฮะ หรือบ่มี หรือมึงเกิดมาพ่อแม่บ่ได้สอนมึง ฮะ บ่ได้เว้าแนวดีๆนะ มีแต่แนวหยาบคายบ่ พ่อแม่สอนมึงนะ แล้วครูบาอาจารย์มึงเข้าโรงเรียน คันมึงเข้าโรงเรียน ครูบาอาจารย์สอนมึงแบบนั้นบ่ กูจะขอถามมึงแหน่ มึงจะมีคำหยาบมาแบบนี้ ใส่กับกูนี่นะ ขออนุญาตเว้าเด้อลูกหลานเด้อ อย่าว่าแม่หมอนจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ มันหมันใด มันใส่ใด แม่หมอนเฒ่าแล้ว 63 ปีย่างเข้ามาแล้ว ที่ 1 ธันวาเนี่ยก็เต็ม 63 แล้ว ส่ำนี่ระดับเฮาส่ำนี่นะ มีคนมาเอิ้นอีแต่มันอยากฮ้ายใด ไผคือกันแม่นบ่ ถืกไผจะฮู้ของแนวนี้นะ โอ้ย ผ่านไปบ่ต้องตอบก็ได้ แม่หมอนกับแม่นเว้าไปนั่นก็ได้ เฮ็ดคือเฮาโง่ ถ้าเฮาบ่ตอบมา เฮาเขาว่าเฮาโง่ ว่ากูเว้าให้มึง มึงก็บ่ออกมาตอบกูเนาะ มึงก็บ่เว้าใส่กูเนาะ มันเป็นแนวนั้น นี่มะม่วงกูนี่หน่วยบักใหญ่นี่ กูปลูกอยู่เฮือนกูนะ ถ้ากูสิกินกูปิดในสุกเลย มีหยังกูก็กิน บ่ได้สอราดบังหลวงไผกินบ่ได้รักไผกิน อยากหยังก็ได้กิน กินสำเหือสำแห้งตัวเองหาบ่ได้ประสดประสันไผ น้ำหนักตนเองเฮ็ดได้สำใดก็กินสำนั้น แบกได้สำใดก็แบกสำนั้นบ่ได้เกินเหือแห้งตัวเอง สิบอกให้นะ โอ้มึงนี่สันดานบ่ดีเนาะ สันดานให้กูออกมาเว้าใส่มึงเนาะมึงคิดติว่ากูสิออกมาบ่เว้าใส่มึงนะมึงคิดติว่ากูสิบ่ได้อ่านมึงคอมเมนต์นะช่องลูกกูนะ บ่ กูอ่านหมดถ้าไผเว้าบ่ดีเทิงกูกูว่าออกมาเว้าโลด ถ้าเว้าเทิงกูนะออกสื่อกูนะ กูเว้าจริง อย่าคิดว่ากูสิบ่เว้านะบ่ได้ปล่อยคนมาด่ากูหลิ่นละล่านะ เออ มึงบ่ได้เป็นญาติกูมันเป็นอีแม่กูแม่กูตายแล้วพ่อกูก็ตายแล้ว พี่ภาษาเป็นขี้เถ้าบ่ล่ะกระดูกกับเขากวดโลล่ะพ่อแม่กูน่ะ เออ หรือพ่อแม่มึงยังบ่ คันพ่อแม่มึงยังกับพ่อแม่มึงเห็นมึงเว้าใส่เขาแบบนี้คันเพิ่นฮู้จักเพิ่นคือบ่ฮู้ดอกผู้เฒ่านะ ว่ามึงเว้าให้ไผนะ เพิ่นสิบ่ฮู้ นี่แต่สันดานมึงนั่นแหละ สันดานมึงสัวเองมึง เพิ่นน่ะบ่ได้เป็นแนวนั้นดอกพ่อแม่น่ะมีแต่ให้อยากให้ลูกดีน่ะเรื่องพ่อเรื่องแม่น่ะ เพิ่นบ่สอนให้ลูกไปด่าคนดอก แต่สันดานของมึงเองออกมาด่าน่ะ แม่นบ่ล่ะกูเว้าเลยฮะ อีเบ้นอีเบ้นนี่ เบ้นนี่เบ้นสื่อกับพระขักอีเบ้นนี่เบ้นพี่น้องเอ้ยสื่อผู้พายเพิ่น <laughs> คักขนาดเลยสะใจเนาะเอาก็ ตกเลย นี่มะม่วงนี่เห็นบ่นี่ แซ่บมะม่วงเฮือนกูปลูกเองบ่ได้ซื้อนี่ กูอยากกินกูก็ปิดมากินกูปิดกินเมื่อวานกูก็ปิดกินกับลูกกูก็มาแซ่บก็มามันเห็นบ่คลิปกูกินมะม่วงนะ เห็นบ่ล่ะ ผักปะยัง แซ่บสุดยอด หวาน กินแนวนี่ อย่าไปสนนั่นนั่นนี่กูจะบอกมึงเศร้าซะเรื่องไปหาด่าคนน่ะเด้อ เด้อเศร้าซะเด้ออีด่า อีสมองหมา อีสมองปึกเศร้าซะด่าคนน่ะไปหาด่าคนนั้นคนนี้น่ะมันเข่าโตมึงเองหมด คำบดีน่ะเทวดาเพิ่นเบิงพระเจ้าเพิ่นเบิง มันจะเข้าโตเจ้าของมึงเข้าครอบครัวมึงเองมึงฮู้บ่ นะกินมะม่วงนะแม่เด้อพี่น้องลูกหลาน อีมันด่าว่ามันกินบ่เอิ้นมัน เอิ้นคนที่ดีก็แม่หมอนมาเด้อคนที่ดีก็แม่หมอนหักแม่หมอนเด้อให้กำลังใจนะ มากินมะม่วงสุกๆหวานๆนี่มา แซ่บ คนบ่ดีบ่ให้กิน สะใจเนาะ อยู่ซื่อๆ ให้กูออกมาเว้า มีแฮงกูก็มีแฮง ได้เว้าใส่คนก็ได้ระบายออก กูก็มีแฮงคือกัน สบายใจ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเว้าให้คนคลิปนี้ มีคนมาด่าก็เลยด่ามันตอบซะ มันเว้าเฮาอี เฮาก็เว้ามันอีคือกันเนาะ เจ้ากัน